มันจะไปเลยใช่ไหม
บันทึกก็ได้จ้ะ
อ๋อไม่อ๋อเป็นบันทึกไว้ก็ได้ไม่ต้องแชร์เลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ฉีดวัคซีนแล้วขอบคุณตำรวจขอบคุณด่านหน้าขอบคุณที่
อี อันนี้เวปัง
พิเศษเข็ม3แบบงง
ของเราจะเป็นสีเขียวค่ะ
ๆโชว์
สีเขียวมีเยอะเลย
ที่ห้อยคอฮะเป็นสัญลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ คนก็ออกมาโอ้โห ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านเมียตำรวจได้สิทธิ์ด้วยหรือแฟนตำรวจหรือเปล่าหรืออะไรทำไมตำรวจมีสิทธิพิเศษ เอาเข็ม3ไปให้ผู้หญิงหรือ ล่าสุดพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงฮะไม่เป็นความจริง
มันได้ไอ้นั่นสองเข็มไม่ใช่เหรอซิโนแวค
ที่มีผู้อ้างว่าได้รับ
ไอ้พวกได้ซิโนแวคสองเข็มแล้วมันจะได้ไฟเซอร์
เขาเป็นไอ้นี่อสม
มีส่วนเกี่ยวข้อง
เออพวกด่านหน้าไงเขาจะได้กัน
การใช้สิทธิ
ที่นี่ไงตัวการ์ตูน
สมุทรสาคร ขณะนี้ได้ตรวจสอบกับทางจังหวัดสมุทรสาครแล้ว
ป้า
แต่คราวนี้พวกที่ไม่ใช่ด่านหน้ามาได้ปุ๊บมันก็นี่แหละ
นี่เวปังครับของเราจะเอาเทียนสีเขียวค่ะ
ที่จะเอาวัคซีนเข็ม3
เอาแขนออก
คนในครอบครัว
สองแท่งก็พอ
กับความเป็น
เอ๊ะ
ตำรวจ
มันไม่สีเขียวเลย
ได้
เขียนอันนี้ไม่รู้ลุงเปล่าดับก่อนนะเนี่ย
ดับดับ
เขียวนนปากปะดิ
มันคนดับ
นอนปาก
เปล่าแล้ว
บูสเตอร์เนี่ยคนทั่วไปจะได้
เอามา
สวย
จุด
ที่ฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็มครบเนี่ย วันนี้คุณอนุ
นนมันจองอ่ะวันแล้ว
สาธารณสุขพูดชัดเริ่มได้ทันที
หรือว่าเกิดใครกันแน่
ศุกร์ที่ 24 กันยายนนี้
จองนะนนเตรียมนะใครไปใครมาก็บอกรู้เปล่าวันนี้มันมีเค้กนะ
ครบ2เข็มกลุ่มนี้จะมีอยู่ 3 ล้านคน
อ๋ออันนี้เอา
เรารู้สึกว่าตัวการ์ตูนมันจะกินได้อะ
เอา
ไม่ใช่กระหม่อม
เออลืม
สาม